หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นายกประชุมครม.เศรษฐกิจหลังตระเวนบินประชุมผู้นำจับตาวันนี้คลังชงมาตรการแก้หนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลวันนี้จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่สามในช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาซึ่งวาระที่คาดว่าจะนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจกระทรวงการคลังก็คาดว่านายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังจะเสนอมาตรการโครงการแก้ปัญหาหนี้เสียของประชาชนโดยเป็นหนี้ที่ยอดต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทส่วนนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์ก็จะเสนอมาตรการโครงการ Quick Big Win ของกระทรวงซึ่งเป็นโครงการที่เน้นเรื่องการดูแลภาคการเกษตรเช่นมาตรการสนับสนุนสินเชื่อการเข้าถึงแหล่งทุนการเพิ่มช่องทางการขายการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้เกษตรกรและอาจจะมีมาตรการคงรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าและเตรียมมีการจัดมหกรรมจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่อลดค่าครองชีพนอกจากนี้คาดว่ารัฐมนตรีพาณิชย์จะมีการรายงานความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างการร่วมคณะเดินทางกับนายกรัฐมนตรีไปประชุมสุดยอดอาเซียนส่วนการประชุมครม.พรุ่งนี้น่าจะมีมาตรการของกระทรวงพลังงานลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจหลังก่อนหน้านี้ยังไม่ถูกบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมเมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคมเนื่องจากนายกไปต่างประเทศ รวมไทยสร้างชาติประชุมใหญ่ปรับทัพสรุปพีระพันธุ์นั่งหัวหน้าพรรคต่อไปชัชวาลนั่งเลขาส่วนนราพัฒน์ทิ้งประชาธิปัตย์มานั่งรองหัวหน้า โดยพรรครวมไทยสร้างชาติจัดการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเลือกหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรคสรุปได้พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนั่งหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติต่อส่วนตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคมีวิทยาแก้วภราดัยวิสุทธธรรมเพชรอรรถวิทย์สุวรรณภักดีณรพัฒน์แก้วทองชื่นชอบคงอุดมสามารถมลูลีมโกวิทธารณาพันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวาและมีชัชวาลคงอุดมนั่งเลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรคพีระพันธุ์ขอบคุณสมาชิกที่เลือกให้นั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปพร้อมบอกว่าสองปีที่ผ่านมาตนมีโอกาสเข้ามาปฏิบัติภารกิจให้กับประเทศที่กำกับดูแลเรื่องของพลังงานซึ่งก็มีผลงานมากมายวันนี้มีนิมิตหมายอันดีที่พรรคได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยเฉพาะตำแหน่งเลขาที่ได้ชัชวาลคงอุดมมารับตำแหน่งซึ่งมั่นใจว่าด้วยผลงานที่ผ่านมาชัชวาลมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานจะดูแลขับเคลื่อนพรรคให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ เจ้าพระยาเร่งระบายน้ำรับมือพายุคันแมกีชาวบ้านท้ายเขื่อนเดือดร้อนกว่าสามร้อยหลังคาเรือนเกือบหนึ่งเดือนแล้วติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทล่าสุดตรวจสอบน้ำเหนือที่ไหลเข้าเขื่อนที่จุดวัดน้ำ สี่สอง หน้าค่ายจิรประวัติที่นครสวรรค์น้ำเหนือเริ่มมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจากฝนที่ตกหนักทางตอนบนของประเทศล่าสุดวัดได้ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและน้ำเหนือเขื่อนยกตัวขึ้น สามสิบสอง เซนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งทางเขื่อนต้องมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนจากเดิม สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รับมือฝนที่จะเพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังแรงและพายุคันแมกี ซึ่งก็จะทำให้ท้ายเขื่อนตั้งแต่อำเภอสัพพยาชัยนาทลงไปถึงสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา น้ำเพิ่มขึ้นแน่ๆ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร โดยตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพพยาที่อยู่ท้ายเขื่อน ถูกน้ำท่วมไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด วันล่าสุดประชาชนเดือดร้อนกว่า สามร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน สิบ จังหวัดฝนตกหนักโดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และเพชรบุรี ส่วนเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วเนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนก็ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพปริมณฑลวันนี้ต้องเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง วันนี้อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส